สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ 12 มิถุนายนนะครับ 14:16 น.เราดู ภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับวันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญอยู่นะ ครับเรามีอีเวนต์นะครับของ ที่เกี่ยวกับ Currency USD นะครับผมส่งไปเมื่อเช้า 8:54 น.นะครับวันนี้เรามีตัวเลข 4 ขออภัยครับมันคือ PPI ครับ PPI รายเดือนแล้วก็ Core PPI นะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือเคลมว่างงานในสัปดาห์ สำหรับ PPI เนี่ย1เดือน นะครับ1ครั้ง นะครับสำหรับตัวว่างงานเนี่ยอันนี้1ครั้งก็คือ1 week นะครับฉะนั้นเรามี2เรื่องมาพร้อมกันนะครับ ตัวเลขคาดการณ์นะครับ Core PPI 0.3% PPI 0.2 นะครับ สำหรับเคลมว่างงานนะครับ คาดว่าแต่เคลมว่างงานอยู่ที่ 204,000 นะครับ 12,000 นะครับสำหรับ2ค่าบนเนี่ยตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์ นะครับถ้าตัวเลขจริงออกสูงกว่าคาดการณ์มองเป็นบวกกับดอลลาร์ครับ สำหรับค่าล่างเนี่ยมันต้องน้อยกว่าเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องการเคลมว่างงานมันต้องน้อยถึงจะดีกับดอลลาร์ถ้าน้อยกว่าก็เป็นบวก นะครับแต่ถ้าตรงกันข้าม ตัว PPI น้อยกว่าคาดมองเป็นลบ นะครับถ้าตัวเลข เคลมว่างงาน นะครับสูงกว่าคาดก็มองเป็นลบนะมันจะต่างกันนิดนึงนะ เดี๋ยวตัวเลขออกยังไงผมอัปเดตภายหลังนะแต่ตอนนี้เราไปดูเทคนิคก่อนเพราะว่าระหว่างวันเป็น ตระกูลอื่นนะครับ ไปดูที่ เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเนี่ยมองว่ามันน่าจะยัง ขึ้นมาได้ นะครับอันนี้เป็นตัว DBC ไม่เกี่ยวนะเนี่ยXAU นะครับคือเมื่อเช้ามันเปิดแก็บขึ้นไป นะครับพอเปิดแก็บขึ้นไปเนี่ยเราโซนนี้พอไปได้ครับ3355 3350นะครับแต่ว่ามันย่อไม่ถึงใช่ไหม นะครับก็ เราอาจจะถ้าใครติด sell อยู่ก็ต้องย่อปิดไม้ sell นะครับใครจะ buy เพิ่มก็ใกล้ๆโซนนี้ไว้ นะครับ stop loss ต้องมีครับ3340แล้วก็ TP 338085นะตอนนี้มันขึ้นมาอยู่แต่ว่ายังไม่ถึง TP นะครับสำหรับคนที่ sell มาเมื่อคืน นะครับเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นแค่ย่อนะครับ ถ้าใคร sell มาจากเมื่อคืนนะเรา sell มาจากโซน40กว่า นะครับแล้วมันลงมาให้ประมาณ15เนี่ยนะครับ มันย่อเท่าไหร่ครับประมาณ ถ้าจากเมื่อคืนจริงๆมันต้องพูดตั้งแต่เขาลงมาจาก61นะครับ61นะครับถึง15ก็ประมาณ 4,500 กว่าจุดนะ ก็ มัน มันเป็นแค่ย่อนะครับพอเป็นแค่ย่อเนี่ยมุมมองเราต้องมองเปลี่ยนนะครับก็คือว่าเราต้องวัดเป้าหมายเทียบขึ้นมาแบบนี้แทน นะครับอันนี้ ถ้าเราไปย้อนดูเวลานะครับก่อนปิดตลาดเนี่ยคือตี 4ตอนแท่งนี้ นะครับตี 3ตี 2นะตี 1นะครับแสดงว่ากลับตัวหลังเที่ยงคืน นะครับพอกลับตัวหลังเที่ยงคืนผมไม่รู้มันเจออะไรตรงนี้ นะครับแต่ว่าก่อนพักค่ำเนี่ยมันลงตรงนี้ใช่ไหม พอเจอข่าวตัว CPI แล้วมันก็ย่อลงมาถ้างั้นเดี๋ยวผมขยายตรงนี้ให้ดูหน่อยแล้วกัน นะครับ เราไปดูที่ MT5 นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับคือของเมื่อคืนเนี่ยพอตัวเลข CPI นะครับมันต่ำคาด มันก็เลยพุ่งมาจากบริเวณโซน30กว่าขึ้นมาถึง 3360นะครับหลังจากนั้นก็ซึมมานะครับตอนนี้แท่งตอน2ทุ่ม นะครับ3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่ม นะครับ6ทุ่มน่าจะเป็นแท่งนี้นะก็คือเที่ยงคืน มันเป็นลักษณะของการ sideway down ฉะนั้นถ้าใคร sell มาจากเมื่อคืนเนี่ยมันได้แค่นี้ นะครับแต่ว่าถ้าเรา sell มาจากยอดนี้ใครแม่นๆนะครับ sell มามันก็ลงลึกเหมือนกัน นะครับแล้วมันก็กลับตัวพอกลับตัวเนี่ยกลับหลังเที่ยงคืนอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเจออะไรนะครับมันก็เลยแรงซื้อกลับนะครับบางคนก็บอกว่า ฝั่งของ ยูเครนนะครับ ยูเครนกับทางโน้นกับรัสเซียก็ยังเพิ่มเติมความรุนแรงนะครับมันก็ มันอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าตามเทคนิคมันกลับตัวนะครับถ้าเราอธิบายตามเทคนิคมันก็กลับตัวขึ้นแล้วก็ เราก็ต้องวัดในทิศทางขึ้นนะครับทิศทางขึ้นเนี่ย ถ้านั้นเราจะมาย้อนดู pattern ก่อนหน้านิดหนึ่งนะครับ ก่อนหน้ามันขึ้นมา ย่อ ขึ้นย่อขึ้นเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการ sideway up ก็ได้นะครับเป็นขึ้น A ได้ไหมทั้งก้อนเลยนะครับ แล้วก็ที่ sideway down เมื่อคืน ขึ้น B ลง3ขา แล้วกำลังตัวนี้กำลังขึ้น C อยู่ นะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้ ถามว่ามันจะขึ้นได้ถึงไหนผมคิดว่า มันก็น่าจะยังขึ้นมาแทน3385 80เนี่ยมีโอกาสดังนั้นตรงนี้มันถึงหรือยังคิดว่ายังไม่ถึง นะครับถ้าในวันยังไม่ปิดแก็ปนี้ นะครับก็ น่าจะยังขึ้นมาทางนี้ได้ นะครับตรงนี้มีขึ้นย่อๆใช่ไหมนะครับในขึ้นย่อๆเราอาจจะเห็นว่ามันออกข้างมาบ้าง แต่ถ้าดูเนี่ยโลมันยังยกอยู่เนี่ย แถวนี้ยังพอได้นะ ถ้างั้นผมคอมเมนต์เพิ่มหน่อยแล้วกันนะ อันนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ถามว่าใครถือได้นะครับคนที่ถือบายต่ำกว่านี้ได้อยู่ครับ คนถือ buy นะครับ ต่ำกว่านะ336567นะครับถือดู มาทางนะครับ3380ถึง85ก่อนได้ นะครับ10เดี๋ยวตอน4 โมงนะ อัปเดตกันดีนะครับ นะครับคืนนี้มี นะครับ PPI นะครับแล้วก็ PPI รายเดือน นะครับแล้วก็เคลมว่างงานรายสัปดาห์ นะครับตอนทุ่ม 30นะครับก็ ก่อน นะครับข่าวออกนะ ยืนยันแนวโน้มเพิ่มเติมนะครับ นะครับถ้ามุมมองเปลี่ยนอัปเดตภายหลังนะ ครับคำอธิบายละเอียดดูในคลิปนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ไอเดียของ XAU นะครับภาคกลางวันนะครับทีนี้ คุณอารุ่งถามผมตัว Ethereum นะครับ buy ตัวไหนพอดีมันขึ้นมา พอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามอง buy สั้นๆพอได้อยู่ครับ นะครับ Ethereum เมื่อคืนขึ้นมาถึง 2,880 นะครับเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้มันพักตัว เดี๋ยวผมเขียน Ethereum ให้ดูหน่อยแล้วกันนะ Ethereum นะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง นะครับ1ชั่วโมงเนี่ยเขาขึ้นไปจากตรงนี้ นะครับแล้วก็ย่อใช่ไหม แล้วขึ้นไปนะครับ คิดว่าไปขึ้น3ไปแล้วนะครับทีนี้พอไปขึ้น3เนี่ยไปติดอยู่ที่ประมาณ ตรงนี้2870โดยประมาณนะ นะครับแล้วก็เริ่มย่อลงมา เมื่อเช้าที่คุณอรุณถามผมว่า buy ตัวไหนได้ผมมองว่ามันต้องวัดย่อแบบนี้ครับ โซนที่พอ buy ได้ swing high swing low ย่อตรงนี้ครับ2675นะครับ2630นะครับลึกกว่านั้นมี25นะครับ55ตรงนี้พอ buy ได้ครับ stop loss ที่ไหน คือหลุดตรงนี้ยอมนะ2480 75นะครับ แล้วก็ stop loss ที่นี่ ถ้ามุมมองถูกมันน่าจะเป็นลักษณะการย่อแล้วก็ขึ้นใหม่ถ้าขึ้นใหม่ก็จะ new high ครับพอ new high ก็ไปทาง 2,900 นะครับ50บวก นะครับทีนี้ถ้าเรารู้ ตำแหน่งของการย่อเนี่ยมันจะวัดเป้าหมายง่ายแต่ตอนนี้มันไม่รู้ว่าลงถึงไหนนะครับเราต้องมาดูตรงนี้ก่อน นะครับแต่ถ้ากรณีที่ไม่ทำโลใหม่เนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะกลับไปยืนเหนือแนวนี้ได้ นะครับทีนี้ฟิโบนัชชีถ้าเรา ตีแล้วมันลบไว้เนี่ยนะครับเราก็อาจจะลบบางส่วนออก นะครับอันนี้ ETH นะ Time Frame 1 ชั่วโมงก็น่าจะพอมองออกแล้วนะ H1 นะครับตัว ETH เนี่ย มันวิ่งคล้ายๆกับ Bitcoin เกือบ 100% นะมีบางช่วงเท่านั้นนะที่ แรงซื้อใน Bitcoin อาจจะมากกว่า ถ้างั้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันทีก่อน นะครับก่อนข่าว ภาคค่ำออกหรือว่า ถ้ามีผิดพลาดอะไรเนี่ยอาจจะเลื่อนไปหลังข่าวออกนะครับแต่พยายามจะ อัปเดตให้วันละ2 ครั้งนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เพิ่มนิดนึงครับ สำหรับกลุ่ม เลยนะครับ ชุมชนเทรดเดอร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้น้องแอดมินเขาช่วยส่ง นะครับช่วยส่งคลิปไปนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยกลุ่มนี้ มันเป็นกลุ่มสาธารณะนะถ้าใครจะพูดคุยก็ได้เลยครับแต่ว่าถ้าโดย ผมอาจจะให้น้องแอดมินเขามาส่ง คลิปให้วันละครั้งสองครั้ง นะครับแล้วก็ถ้าใครมันมีเข้าข่ายว่ามันจะมีบางคนที่เข้ามาสแปมนะครับ ก็อาจจะต้องขออนุญาตบล็อกนะครับ แต่ว่าถ้าเรา คนที่เป็น trader อะไรเงี้ยครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับก็ประมาณนี้นะไอเดียของ XAU นะครับEthereum ภาค กลางวันนะครับเดี๋ยวดูอีกตัวนึงผมลืมไป ตัวน้ำมันนะครับน้ำมันเมื่อคืนเนี่ยถ้าใคร buy มาขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ถามว่าขึ้นต่อได้ไหมเดี๋ยวผมคอมเมนต์น้ำมันเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ คือน้ำมันเนี่ยมันเดี๋ยวถ้าย่อลงมานะครับไม่มาซ้อนหัวนี้นะครับไม่มาซ้อน64เนี่ยนะครับผมคิดว่าขึ้นต่อนะ สองโซนนี้ยังมีลุ้นอยู่นะครับ ถ้าใครกำไรอยู่ตอนนี้มันก็ควรกันทุนไว้หน่อยนะ นะครับ US Oil ติดนะครับ 67.75 นะครับ นะครับ 64.75 นะครับคนติดเซลล์นะย่อพอร์ตออกนะ นะครับคนจะรับเพิ่มนะ 64.75 65 นะจุด25ไว้นะครับ stop loss ตรงไหน ผมคิดว่าหลุดตรงนี้ยอมนะ 63.75 นะครับแล้วก็ TP นะ 71.25 นะครับถือดูคืนวันศุกร์นะ นะครับประมาณนี้นะเพิ่มตัว US Oil มาด้วยครับ ไอเดียของ XAU นะครับEthereum แล้วก็ US Oil ภาค กลางวันสวัสดีครับ